สวัสดีครับวันนี้ก็มาสร้างบ่อปลาหางนกยูงนะครับ ก็คืออิฐที่ใช้สร้างบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยมันเหลือนะครับ ก็เลยไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยเอามาสร้างบ่อปลาหางนกยูงนะครับ พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับที่ผมจะสร้างเป็นบ่อเล็กๆนะครับ กว้างประมาณ สามสิบ เซนนะครับ และก็อันนี้ก็เป็นบ่อกักโรคของปลาคาร์ฟของผมนะครับ เวลาที่ซื้อปลาใหม่มาเนี่ยก็จะต้องมาอนุบาลที่นี่ก่อนนะครับ กักโรคที่นี่ก่อนนะครับ ก็จะเอาอิฐจากบ่อนี้นะครับไปสร้างบ่อปลาหางนกยูงนะครับ อันนี้ก็อิฐสูงสองก้อนนะครับ น้ำไม่ลึกมาก แล้วก็เน้นถ่ายน้ำเอาไม่มีระบบกรองนะครับ โอเคเราเริ่มกันนะครับ ก็ใช้อิฐนะครับมาเรียงกันปกติแบบนี้นะครับ บ่อก็กว้างประมาณน่าจะ สามสิบ เซนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมใช้อิฐเนี่ยเรียงกันสูงสามก้อนนะครับ นี่เลยนะครับ เวลาที่เรียงอิฐเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อิฐสูงสามก้อนนะครับ น้ำก็น่าจะลึกประมาณ สามสิบ เซนนะครับ แต่ว่าเติมจริงๆอาจจะประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการก่ออิฐนะครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ทีนี้การปูพื้นเนี่ยด้วยความที่ว่าผ้ายางเนี่ยผมซื้อมาค่อนข้างบางเลยนะครับ แบบบางสุดเลย <laughs> นะครับ ก็จะต้องแบบรองพื้นให้มันแบบดีๆหน่อยนะครับ ผมก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ รองตรงพื้นนะครับ แล้วก็เช็คดูดีๆนะครับ เพราะว่าผ้ายางเราบางมากนะครับ แล้วก็ตรงข้างๆก็รองด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เอาผ้ายางเก่านะครับ มาตัดรองนะครับ ผ้ายางสีฟ้าอันนี้หนามากนะครับ ก็คือที่มันเหลือจากบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เพื่อเชื่อมรอยระหว่างฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แนวนอนกับแนวตั้งนะครับ ไม่ให้มันหนีบผ้ายางเรานะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ผ้ายางที่ซื้อมานะครับความหนาเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลนะครับ มันเป็นผ้ายางปูโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับ บางมากๆนะครับ ซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ บ่อเนี่ยใช้งบ ยี่สิบ บาท ก็คือแค่ค่าผ้ายางนี่แหละนะครับ ก็มาลองดูนะครับ ก็เริ่มเติมน้ำนะครับ ปูง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นบ่อเล็กๆ ไม่เหมือนบ่อปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้บ่อใหญ่จะปูยากหน่อยนะครับ เริ่มเติมน้ำเข้าไปนะครับ เป็นผ้ายางสีใสนะครับ ซื้อมาก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับบ่อปลาหางนกยูงนะครับ เอาหินแล้วก็พืชน้ำลงไปด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมกาแฟในยามเช้านะครับ เวลาเบื่อๆจากปลาคาร์ฟก็เดินมาดูปลาหางนกยูงบ้างนะครับ ก็ใช้ปลาหางนกยูงในบ้านนี่แหละครับ ที่มีอยู่ในบ่อต่างๆเนี่ยเอามาปล่อยลงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อนาคตก็อาจจะมีปลาทองบ้างสักตัวสองตัว หรือไม่ก็ปลาสวยงามชนิดอื่นๆนะครับ มาผสมกันนะครับ ก็รีวิวการทำบ่อปลาหางนกยูงนะครับ งบประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ แค่ค่าพยางค์นะครับ ก็อิฐก็น่าจะใช้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ก้อนประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ